Preview.
สวัสดีค่ะ พบกับกวางนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ J m o t o r Trade ค่ะ โอ้โห วันนี้สภาพอากาศเห็นไหมต้องถือร่มเลย วันนี้เราจะมีสไลด์รถส่งไปที่จังหวัดนครราชสีมากันนะคะ เดี๋ยวกวางขออนุญาตเล่า story ลูกค้าก่อน story ลูกค้าก็คือลูกค้าเป็นเซียนพระขายออนไลน์ ไม่มีหน้าร้านนะ แล้วที่สำคัญลูกค้ายังไม่เคยเห็นรถคันนี้เลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะสไลด์ on ไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดนครราชสีมากัน จัดถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านนะคะ เคสนี้เป็นรถ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย โอ้โห ตอนนี้รถก็อยู่บนรถสไลด์เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยสภาพอากาศนะทางทีมงานช่างของเราก็ขึ้นไปเช็ครถกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้หลังจากเช็ครถเสร็จเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปทางอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมากันเลย แล้ววันนี้เป็นวันหยุดยาวด้วย เดี๋ยวจะถึงกี่โมงเดี๋ยวได้รู้เลย <laughs> โอเคนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ มีส่งรถฟรีให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ ก็สายด่วนนะคะ โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือว่า ไลน์ แอด แอท เจ มอเตอร์ สำหรับวันนี้กวางลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
เจ มอเตอร์เทรด เปิดให้บริการมากกว่า สิบ ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ เอ พี บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบ ประมาณ ยี่สิบ เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือ ไลน์ แอท เจ มอเตอร์ คุณภาพเกรด เอ เลือก เจ มอเตอร์เทรด ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ